สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหุ้มเบาะกันนะครับ ช่างบอย ชาเนล นี่นะครับการหุ้มเบาะอันนี้คือเบาะของเวฟ
ก่อนอื่น
110i นะครับ เราก็จะแกะออกก่อนนะครับ
แกะอะไร
เราก็จะแกะออกหุ้มเบาะกันก็หุ้มกันได้ง่ายนะครับ หุ้มเองก็ได้ หรือไป ร้านเบาะก็ได้นะครับ นี่จะมาบอกวิธีง่ายๆนะครับ
ก่อนอื่นเราแม็กออกก่อน
โดยการหุ้มเบาะ ของ ช่างบอย ชาเนลครับ
ก่อนอื่นเราเอาแม็กออกก่อน
นี่ก็เอาแม็ก เอาลูกแม็กออกก่อนอันนี้เราก็มีเป็นเหล็กแหลมๆแล้วก็ทำเองนะครับ เอาลูกแม็กออก ทำกันให้ระมัดระวังนะครับเดี๋ยวลูกแม็กมันจะ บาดมือนะครับ ก็ค่อย แงะออกนะครับ
ค่อยงัดออก
ค่อยงัดออก นี่นะครับ ก็พี่ๆน้องๆ ก็ทำตามกันได้นะครับวันนี้ หุ้มเบาะ เวฟ 110i พอเราเอาลูกแม็กออกหมดแล้วเราก็จะเอาครีมดึง แม็กออกนะครับ ผ้ามันเป็นผ้าสำเร็จนะครับ ผ้าเป็นผ้าสำเร็จนี่เราก็เอาครีมดึงออก ครีมดึงลูกแม็กออกนะครับ หุ้มไม่แพงครับหุ้มเบาะ ราคา เป็นกันเอง
อันนี้หุ้มแบบเดิมหรือหุ้มแบบไหน
อันนี้เป็นเบาะเดิมนะครับ เป็นเวฟ 110เดิม เบาะเดิมหุ้มเดิม ถ้าเบาะปาดก็ รออีกคลิปหน้าครับปาดให้ดูอันนี้เอาเบาะเดิมไปก่อน เอาลูกแม็กออกหมด ก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราเอาลูกแม็กทำหมดก่อนแล้วมาดูกันอีกที
นี่เอานี่ออกแล้วก็ มาดูกันอีกทีนะครับจะเอาใส่ผ้าครับ เอาแล้วก็เอาผ้าออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่ผ้าไปนะครับนี่เป็นผ้าสำเร็จนะครับของเวฟ 110i เราก็ต้อง ดึงหัวก่อนนะครับหัวให้มันตรงๆ แล้วก็นี่ครับ เป็นตัวหนีบ ไว้เลย หุ้มกันได้ง่ายครับ ดึงให้มันตึงๆ แตงโมครับนี่นะครับหุ้มดีๆ ใส่แม็ก ไล่ผ้าดีๆครับอย่าให้มันยับเกินไปนะครับ ยับเกินไปมันจะออกมามันจะไม่สวยนะครับ นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมายิง แม็กนะครับ
ส่วนไหน ยิงแม็กส่วนไหน
ต่อไปเราก็จะมายิงแม็กส่วนหัวก่อนนะครับ เดี๋ยวสายลมก่อนนะครับ นี่แม็กก็ใส่ ลูกแม็กนะครับใส่ลูกแม็ก ปึ๊บล็อกปั๊บเลยครับ เราก็ยิงส่วนหัวก่อนนะครับไล่ไล่ยิงส่วนหัวก่อน ยิง ไล่ยิงส่วนหัวแล้วเราก็จะไล่ตามขอบตาม นี่นะครับอย่าให้มันยับเกินไปนะครับ ค่อยๆดึงค่อยๆไล่นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็ ไล่ ลง ไล่ยิง ก็ไล่ยิงไปทีละข้างทีละข้างครับนี่ไล่เราก็ไล่ผ้าอย่าให้มันยับมาก นี่คือเบาะเวฟ 110i นะ เบาะเวฟ 110i นี่เป็นเบาะเดิมนะครับเบาะเดิม แล้วก็มาดูใหม่นะครับดูกัน ตอนเสร็จแล้วนะครับ อ้าวเราก็ใกล้เสร็จกันแล้วนะครับ เราก็ใกล้เสร็จกันแล้วนะครับการหุ้มเบาะ ของเวฟ 110i ก็ไล่ขอบไล่อะไรให้มันเสร็จแล้วนะครับ มันก็เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดขอบตัดอะไรก็เราก็มองดูก่อนนะครับว่าตรงไหนมันยับยับแล้วก็ยิงแม็กเข้าไปนะครับ นี่เราก็มาตัดขอบกัน กรรไกรก็คมๆอ่ะนะกรรไกรก็ ใจคมๆ นี่นะครับ ตัดตรงตัดขอบ ทำกันง่ายๆนะครับ หุ้ม เบาะเร็วทันใจ รอรับได้เลย เราก็ตัดเสร็จกันแล้วนะครับดู ถ้าตัวไหนแม็กมันไม่ดีเราก็ยิง ไปซ้ำๆหน่อยนะครับ เวลาเดี๋ยวลูกค้าไปนั่งมันจะ แม็กมันจะหลุดนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ โอ้โหนี่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่างบอย ชาเนล กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้า
คลิปใหม่ๆ
ให้ คลิปใหม่ๆให้ดูกันต่อไปนะครับ ทำคลิปใหม่ๆให้ดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ